โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราก็อยู่ในเกม All Star Tower Defense นี่ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่นะ ก็คือตัวจาก Star Pass นะ ไปเล่น Infinite ครั้งเดียวก็น่าจะได้แล้ว โอเค ใช่ ใช่ โอเค มาดู skill กันเลยดีกว่า เปิดมาตอนแรกก็เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ก่อน อ๋อ นี่ โอเค เป็นการ warp ไปนะ อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหม ใช้คู่กับโกคูโอเค up ต่อกันเลย up เอ้ยเอาแบบ up ขั้นที่2ใช้เงิน 5,000 นะท่านผู้ชม damage เพิ่มมาเป็น 20,000 โอเค up ขั้นต่อไปนะใช้เงิน 7,000 damage ขึ้นเป็น 40,000 46,000แล้วกันตีกลมๆ โอเคแล้วผม โอเค up ถึงขั้นเลยนะขั้น2 up น้อยมากเลยนะ up ขั้นต่อไป 7,000 นะ damage เพิ่มเป็น 81,000 up ขั้นต่อไปใช้เงิน 12,000 damage เพิ่มขึ้นเป็น 140,000 นะตีกลมๆไปเลย โอเค วงก็ 90 วง เดี๋ยว skill มันคล้ายๆหรือเปล่าหรือว่าคิดไปเอง คิดไปเองแหละ มันไม่ติดไฟได้ไงวะเนี่ย โอเค ระยะนี่ก็ถือว่าสั้นเลยนะท่านผู้ชม สั้นมาก แล้วก็ นี่นะมันเท่ตรงมีโกคูอันนี้แหละ มันโคตรเท่เลย โอเค ตัวนี้นะไปเล่น Infinite สัก หนึ่งตาก็ได้แล้ว นะท่านผู้ชมถือว่าเรียกว่าเป็นตัวฟรีเลยก็ได้ เฮ้ยผมเลยเอาบุ๊กมา buff ว่ะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าเอาบุ๊กมา buff ก็ ไม่รู้ ไม่เป็นไรนะ อันนี้แค่มาดู skill ของมันนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาจบไปเพียงเท่านี้ กับหน้าหล่อๆของพี่โกคู แล้วก็พี่เบ ทำปกคลิปโอเค เอ้ยไม่ได้ ทำปกคลิปต้องเอาจากเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมขอทำถ่ายรูปทำปกคลิปหน่อยครับพี่ control เลยละกัน จะได้ถ่ายปกคลิปได้ โอเค ได้ปกคลิปแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ bye ลาก่อนครับ